การขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างลำเลียงผลทุเรียนพันหลงและหลิน น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม ลัดเลาะไปตามเส้นทางที่คดเคี้ยวสูงชัน คือทักษะของแรงงานรับจ้างขนทุเรียนในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ แต่แม้จะมีความชำนาญเช่นไร หากมีฝนตกลงมา การขนส่งที่ดูเหมือนง่าย ก็กลับมีความเสี่ยงสูง และที่ผ่านมามีชาวบ้านขับขี่รถตกเหวจนบาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้ว
ถ้าเคยถ้าคนเคยครับถ้าคนไม่เคยก็ลำบากหน่อยครับแรกๆครับ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับขนแต่ละครั้ง
ก็แล้วแต่บางถ้าทางยากๆก็ประมาณแปดสิบถ้าง่ายๆก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่มีอาชีพรับจ้างตัดทุเรียน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการปีนขึ้นต้นทุเรียนไปตัดผล เพราะมีดมีความคมมาก ขณะที่ผลทุเรียนก็มีหนามแหลม ทำให้บาดเจ็บได้ทุกเวลา
มีดมีดก็เข้านิ้ว อุปสรรคเยอะแยะเลยครับใช้พลาสเตอร์พันเต็มมือ ราคาแพงครับ ภูมิประเทศก็ อยู่ไกลครับ อยู่บนดอย รับจ้างอย่างนี้อยู่ที่โลละเจ็ดบาทครับ วันหนึ่งก็ หารกันครับจำนวนคน ตัดได้เท่าไหร่ก็ใช่ครับช่วยกัน วันหนึ่งประมาณที่ทำสูงสุดของผม สองพันห้าร้อยโลครับ
ถึงจะเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง แต่ค่าตอบแทนก็สูงตามไปด้วย เพราะราคาของทุเรียนพันหลงและหลินค่อนข้างสูง โดยปีนี้ทุเรียนพันหลง ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ส่วนพันหลิน ราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ปัญหาสำคัญคืออากาศที่ร้อนและแล้งจัด ทำให้ทุเรียนผลเล็กและมีต้นแห้งตายแล้วบางส่วน
ขาดแคลนน้ำครับ
แล้วทุกครั้งนี่เราเอาน้ำไหนมาลดทุเรียน
ก็บางทีก็มาจากบ้านมั่งถ้าถ้าใครที่ทำบ่อเก็บไว้ก็เอาเอาตรงบ่อตัวเองอะแต่แต่มันก็ต้องใช้ปีหน้านั่นนะเพราะว่าต้องกักตอนฝนตกด้วยครับ
เราเห็นมีทุเรียนตาย
ตายครับตายเยอะเลยครับ ปีนี้ก็ถือว่าแรงจัดครับ
นอกจากอำเภอลับแลจะเป็นแหล่งปลูกทุเรียนแล้ว ที่ผ่านมายังมีการขยายพื้นที่ปลูกทุเรียน รวมถึงลองกอง ลางสาด มังคุด และกาแฟ ไปยังเขตอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย และอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ล่าสุดมีพื้นที่ปลูกรวมกว่า สามหมื่นหกพัน ไร่